ทันโลก Sci and Tech กับเรื่องของเวลาที่ไม่เท่ากันแม้แต่บนดวงจันทร์ก็เช่นกันครับ จึงมีข้อเสนอให้กำหนดมาตรฐานเวลาบนดวงจันทร์ ดาวบริวารของโลกเพื่อปรับจูนกันและรองรับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ในอนาคตครับ เรากำลังอยู่ในยุคของการสำรวจดวงจันทร์ที่เป็นมากกว่าแค่การไปเยือนแล้วกลับมาแล้วครับ นี่คือยุคของการตั้งถิ่นฐานและการขุดหาทรัพยากรที่จำเป็นต่อการเดินทางไกลในอวกาศครับ ดังนั้นการใช้ชีวิตอยู่บนดวงจันทร์จึงต้องมีการกำหนดเวลาที่นั่นเพื่อความแม่นยำในการสื่อสารกับโลกครับ
มีความแตกต่างบ้างที่ทำให้มีความจำเป็นที่เราต้องมีระบบมาตรฐานเวลาบนดวงจันทร์ความจริงมันคือสำหรับดาวทั้งหลายดวงจันทร์เป็นอันแรกที่เราจะไปอยู่ <laughs> ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมาเวลาคนไปดวงจันทร์เขาแค่ไปถึงแล้วก็กลับไปแล้วกลับแต่คราวนี้แผนต่อไปเนี่ยคือหลายๆชาติจะไปตั้งรกรากคือมีสถานีอวกาศแถวนั้นมีที่อยู่คนอ่ะมีคนไปอยู่แถวนั้นแล้วก็อาจจะมีอุตสาหกรรมห้องวิจัยต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นเมืองเมืองบนโลกเนี่ยง่ายเราอยู่บนโลกเดียวกันเราจะใช้เวลาอะไรเนี่ยเราก็แบบแบ่งเป็น
ไปแล้วกลับเลย
time zone ได้แต่ดวงจันทร์มันมีความซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งวินาทีบนดวงจันทร์กับหนึ่งวินาทีบนโลกมันไม่เท่ากันเปี๊ยบมันเป็นธรรมชาติถูกค้นพบโดยไอน์สไตน์ในทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขาเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยมันพบว่าเวลามันไหลด้วยความเร็วไม่เท่ากันสมมุติเรานาฬิกาเหมือนกันเปี๊ยบเลยนะถ้าวางบนโลกเนี่ยเวลาผ่านไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงครบหนึ่งวัน ดวงจันทร์เนี่ยเวลามันเร็วไป มันวิ่งเกินไปนิดเดียวแค่ประมาณหกสิบส่วนล้านวินาทีก็เรียกหกสิบไมโครวินาทีนั่นเองซึ่งมันดูน้อยมากแต่ว่ามันจะสะสม
พอรวมๆกันมันจะเพี้ยน
ใช่มันจะเพี้ยนถ้าเกิดเราใช้เวลานี้ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆเหมือนกับใช้ระบบ จี พี เอส ทั้งหลายเนี่ยไอ้ระบบ จี พี เอส เนี่ยมันจะดูใช้เวลาและความเร็วแสงในการคำนวณว่าของอะไรอยู่ที่ไหนเนื่องจากแสงมันวิ่งเร็วมากไอ้เวลาแค่หกสิบส่วนล้านวินาทีเนี่ยมันเท่ากับประมาณสิบหกกิโลเมตร
ถ้าเราตามไม่ทันเนี่ยเหมือนเราขับรถแล้วก็ไปนู่นไกลไปแล้ว
ใช่คือมันสำคัญที่ว่าเราต้องรู้ว่ามันต่างกันเท่าไหร่แล้วก็มีการเปลี่ยน convert กลับมาว่าเวลาดวงโลกเวลาดวงจันทร์เป็นอย่างไรก็ต้องมีมาตรฐานเวลาบนดวงจันทร์พยายามทำให้เสร็จในสิ้นปี สองพันยี่สิบหก อันนี้คือแผนของสหรัฐเสนอให้ NASA ช่วยสร้างมาตรฐานเวลาบนดวงจันทร์จะวัดเวลาจะจับเวลาอย่างไรก็ต้องตกลงกันประเทศหลายๆประเทศห้าสิบกว่าประเทศร่วมมือกันและตกลงเซ็นสัญญาว่าจะใช้ standard นี้ร่วมกันมันจะเป็นพื้นฐานของเรื่องอื่นๆหมดเลยเช่นระบบนำทางวัดระยะทางต่างๆการสำรวจต่างๆการทำการทดลองที่ต่างๆในดวงจันทร์มีแผนที่จะมีโครงการ Artemis สาม Artemis สาม ที่จะส่งคนไปกะจะให้มัน
เสร็จก่อน
เรียบร้อยก็เสร็จก่อนอย่างบนโลกของเราเนี่ยเวลามาตรฐานบนโลกเราเนี่ยจะถูกกำหนดโดย นาฬิกา atomic เขาเรียก atomic clock อาศัยการเปลี่ยนสถานะของอะตอม การเปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยมันมีความคงที่ในเวลามาก เราสามารถใช้เนี่ยนับเวลาได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นาฬิกาประเภทนี้นาฬิกาอะตอมวางที่ดวงจันทร์ด้วย บนโลกเราเนี่ยจะมีนาฬิกาอะตอมหลายร้อยนาฬิกาหลายร้อยตัว
เพื่อที่จะเทียบกัน
เทียบกันเทียบกันอย่าลืมว่าบนโลกสมมติอยู่ที่เชิงเขากับอยู่ที่ยอดเขาระดับสูงต่างกันเนี่ยแรงโน้มถ่วงต่างกันแรงโน้มถ่วงต่างกันจะทำให้เวลาต่างกันนิดๆหน่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นมันต้องรู้เรื่องว่านาฬิกานี้อยู่ที่ไหนด้วย
ครับ เอ๊ะเรื่องนี้ก็จะเป็นเหมือนดวงจันทร์ที่แรงโน้มถ่วงมันไม่เหมือนโลก
ใช่แรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มันน้อยกว่าโลกหลายเท่า เพราะฉะนั้นมันเลยมีผลให้นาฬิกาอะไรก็ตามไปวางที่นั่นมันจะเดินเร็วกว่า มันก็มีข้อซับซ้อนมากขึ้นหน่อยเพราะว่าสภาพบนดวงจันทร์มันไม่เหมือนบนโลก อุณหภูมิอะไรต่างๆ แล้วพอมีบรรยากาศเนี่ยมันมีของจากอวกาศวิ่งเข้ามา
พุ่งเข้ามาได้
พุ่งเข้ามาชนเรียกรังสีคอสมิกอะไรต่างๆ ที่มีพลังงานเยอะๆวิ่งมาชนตุ้มตุ้มตุ้ม
คืออย่างคนก็ต้องมีชุดอวกาศที่จะสวมดังนั้นนาฬิกาอะตอมก็ต้องมี
ใช่ใช่ ต้องป้องกันให้ดีหรืออาจจะต้องไปขุดขุดอุโมงค์ขุดอะไรอยู่ก็ว่าไปเดี๋ยวหน่อยถ้าไปดาวอังคารก็คงมีมาตรฐานอีกอัน
ครับ
คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าเวลาของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันใช่มันขึ้นกับการเคลื่อนที่ของเรา เราเคลื่อนที่เร็วแค่ไหน แล้วเราก็อยู่ใกล้แหล่งพลังงานเช่นแรงโน้มถ่วงอะไรแค่ไหนคือถ้าเกิดเคยดูหนัง Interstellar อะไรเงี้ยคือเราอยู่ใกล้ๆหลุมดำแรงโน้มถ่วงเยอะมากอยู่ใกล้ๆแรงโน้มถ่วงเยอะๆเวลาจะช้าอย่างบนโลกแรงโน้มถ่วงเยอะกว่าดวงจันทร์เวลาก็เลยช้ากว่าดวงจันทร์มันฟังดูตลกแล้วเป็นไปได้เหรอแต่การที่เวลามันไหลตามแรงโน้มถ่วงเนี่ยเราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วในระบบ จี พี เอส ที่เราใช้เนี่ยดาวเทียม จี พี เอส ที่ส่งสัญญาณลงมาที่โทรศัพท์ที่นาฬิกาของเราทั้งหลายเนี่ยมันเคลื่อนที่เร็วมากเมื่อเทียบกับเราเป็นหมื่นกิโลเมตรต่อชั่วโมงความนั้นไอ้ความเร็วอันเนี้ยมันทำให้เวลาของมันเดินช้ากว่าขณะเดียวกันมันอยู่ห่างจากศูนย์กลางของโลกแรงโน้มถ่วงแถวนั้นมันอ่อนกว่าแถวผิวส่วนนี้ก็ทำให้เวลาเดินเร็วกว่าไอ้ส่วนนี้มันเกือบหักล้างกันแต่ว่าไม่ยังเหลืออีกหน่อยนึงคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์ในดาวเทียมอะไรต้องรู้ต้องปรับให้ถูกเพราะไม่งั้นถ้าปรับไม่ถูกแทนที่จะบอกว่าให้เลี้ยวตรงนี้ได้เนี่ยมันเลยไปห้าสิบเมตรแล้วค่อยเลี้ยวเป็นไปได้
จุดสำคัญคือการจูนให้มันเท่ากัน
ใช่ต้องจูนให้เท่ากันต้องรู้ตรงกับทฤษฎีเป๊ะเลยและใช้ในเทคโนโลยีทุกวันอยู่แล้ว
จะเห็นว่าการสำรวจอวกาศนั้นยังมีอีกหลายมุมนะครับที่จะต้องวางแผนการทำงานกันครับแม้แต่เรื่องเวลาก็สำคัญเหมือนกัน ยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ นักวิจัยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกำลังพัฒนา Ocean วัน เค ครับหุ่นยนต์เหมือนมนุษย์ที่ดำน้ำได้เพื่อใช้สำรวจมหาสมุทรหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถควบคุมระยะไกลได้และดำน้ำลงไปได้ลึกกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ปฏิบัติภารกิจมาแล้วหลายครั้งใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสำรวจเรืออับปางสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ บริษัท Joby Aviation ในนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทดสอบแท็กซี่บินได้แบบพลังงานไฟฟ้าเป็นครั้งแรกครับถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาระบบขนส่งทางอากาศในอนาคตซึ่งมีแผนเปิดตัวบริการแท็กซี่ทางอากาศเชิงพาณิชย์ในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีสถานีแท็กซี่เตรียมพร้อมแล้ว สี่ แห่งในดูไบเพื่อรองรับการให้บริการครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับหรือว่าฟังพอดแคสต์กันได้นะครับที่เว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่และกลับมาติดตามทันโลก Science Tech กันได้ครับที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ